ครับสวัสดีครับกลับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นดีๆมาฝากคุณผู้ชม คุณผู้ฟังทุกท่านเอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในทุกๆค่ำคืนเนาะวันนี้เดินทางมาถึงวันที่ 13 มีนาคมนะก็เป็นวันจันทร์เนาะสิ้นสุดกันไปนะสำหรับฟุตบอลลีกช่วงสุดสัปดาห์เนาะเอาผลบอลเมื่อคืนก่อนผลบอลเมื่อคืนเลือกคู่ทางอาร์เซนอลเจอกับฟูลแลมนะเล่นกันที่บ้านของฟูลแลมอาร์เซนอลไปต่ออยู่ 1 ลูกนะผมให้เลือกลองไปทางเจ้าบ้านฟูลแลมนะก็เป็นทางอาร์เซนอลชนะไปได้3-0นะยิงทั้งหมดเลยนะในครึ่งแรกนะก็เสียไปนะโหอาร์เซนอลนี่ผมว่ายิงไม่น่าขาดนะแต่ว่าเมื่อคืนทางฟูลแลมสู้ไม่ได้เลยอาร์เซนอลชนะไป3-0ก็ยังรั้งจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกต่อไปนะตอนนี้ก็ช่องว่างก็ยังเท่าเดิมนะ5คะแนนนะสำหรับที่1อาร์เซนอลและที่2แมนซิตี้เนาะแมตช์ก็จะเหลือน้อยลงไปทุกทีแล้วนะตอนนี้เหลือกี่แมตช์เนี่ยตอนนี้แข่งไป27แล้วเนาะก็เหลืออีก8 9 10 11 แมตช์เท่านั้นเองนะอาร์เซนอลก็จะเข้าใกล้แชมป์มากเข้าไปทุกทีทุกทีแล้วเนาะตอนนี้นำ5แต้มเนาะแล้วก็เหลือโปรแกรมอีก11 แมตช์เท่านั้นเองนะอันนี้ก็คือสถานการณ์ของพรีเมียร์ลีกนะตอนนี้ที่1คืออาร์เซนอลนะแล้วก็ที่2แมนซิตี้ที่3นี่ก็เป็นแมนยูนะตามมาห่างๆนะก็น่าจะไม่น่าจะลุ้นแชมป์ได้แล้วล่ะสำหรับแมนยูตอนนี้แชมป์ของพรีเมียร์ลีกก็น่าจะเหลือแค่ อาร์เซนอลกับแมนซิที่ขับเคี่ยวแย่งชิงกันเท่านั้นเองนะส่วนทีมอื่นก็ได้ลุ้นไป ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในอันดับ3อันดับ4นะส่วน1กับ2นี่น่าจะสลับกันแค่2ทีมนี่แหละแต่ก็ไม่แน่ใจนะว่าจะเป็นทีมไหนนะเพราะอาร์เซนอลก็ยังไม่ได้รับความไว้วางใจสักเท่าไหร่นะจากประสบการณ์ของผู้เล่นเนาะส่วนทางแมนซิตี้นี่ก็พร้อมพลิกสถานการณ์ได้ทุกเวลานะตาม5แต้มนี้ถ้าสมมุติเป็นแมนซีนำนี่ก็คือน่าจะแบเบอร์นะแต่ตอนนี้อาร์เซนอลนำก็ยังประมาทแมนซีไม่ได้นะก็เสียไปสำหรับเมื่อคืนนะช่วงนี้มันเข้าวันเสียวันเข้าวันเสียวันเนาะอ่ะเมื่อคืนเสียวันนี้ก็แนวโน้มก็น่าจะมาได้แล้วล่ะนะอ่ะวันนี้เป็นบอลลีกคู่ตกค้างนะคู่วันจันทร์เนาะวันนี้เลือกมาเป็นลาลิกาสเปนนะเป็นคู่ระหว่างคิโรนาเจอกับทางแอตเลติโกมาดริดวันนี้เล่นกันที่บ้านของคิโรนานะสนามมูนิซิปัลเดอมอนเตเลวีนะเตะกันเวลาตี 3เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูข้อมูลของคู่นี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Soccer Sniper เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยเนาะเดี๋ยวกดแล้วไปดูกันว่าคู่นี้มีข้อมูลอะไรน่าสนใจกันบ้าง คิโรนาเจอกับแอตเลติโกมาดริดวันนี้เล่นกันที่บ้านของคิโรนานะอุณหภูมิที่คิโรนาวันนี้14องศาก็อุ่นๆขึ้นมานะในยุโรปนะแต่ไม่มีฝนนะสำหรับวันนี้นะในเมืองคิโรนานะอุณหภูมิ14องศาแล้วก็ไม่มีฝน มาดู Head to Head กันหน่อย Head to Head ของคู่นี้เจอกันมา6ครั้งหลังสุดคิโรนาเจ้าบ้านนี่ชนะไม่ได้เลยนะชนะ0แต่ที่น่าแปลกใจก็คือเสมอไปถึง4แล้วก็แอตเลติโกมาดริดชนะได้แค่2เท่านั้นเองเอาอย่างนี้คิโรนาไม่ ชนะแต่ก็ไม่ได้แพ้เยอะขนาดนั้นนะ 6 แมตช์หลังสุดนี่ยันเสมอได้ถึง 4 แมตช์เลยนะ เพิ่งมาแพ้ 2 แมตช์หลังสุดนี่แหละ 2 แมตช์หลังสุดในปี 2022 แล้วก็ 2019 เนาะ แพ้ไป 2 ประตูต่อ 1 กับ 2 ประตูต่อ 0 แต่ก่อนหน้านั้นปี 2018 2019 ที่คิโรนาขึ้นชั้นมาก็ยันเสมอกับแอตเลติโกมาดริดได้ 4 แมตช์เลยนะ ก็ head to head แอตเลติโกมาดริดเหนือกว่านะ แอตเลติโกมาดริดชนะ 2 แล้วก็เสมอกัน 4 นะใน 6 แมตช์หลังสุดที่เจอกันมา มาดูตารางคะแนนกันหน่อย แอตเลติโกมาดริดตอนนี้ก็เกาะอยู่นะ เกาะอยู่ในโซนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ถามว่าจะไปลุ้นแชมป์กับเขานี่ก็คงไม่ใกล้เคียงนะ เพราะบาร์ซ่าตอนนี้ 65 คะแนนแล้วเนาะ ทางเรอัลมาดริด 56 แอตเลติโกมาดริด 45 นะก็ตามที่ 2 นี่ 11 แต้มก็น่าจะตามยากแล้วล่ะสำหรับแอตเลติโกมาดริดก็ต้องลุ้นแค่ว่าเรอัลเบติสกับเรอัลโซซิดัดไม่มาแซงนะในอันดับ3เนาะตอนนี้แอตเลติโกมาดริดก็ดีที่สุดก็น่าจะประคองแค่อันดับ 3 ส่วนคิโรนานี่อยู่ช่วงกลางตารางนะ 24 เกมมี 30 คะแนนนะชนะ 8 เสมอ 6 แพ้ 10 นะยิงได้ 38 เสีย 38 ผมชอบตรงนี้แหละคิโรนานี่ยิงในโซนล่างๆเนี่ยคิโรนานี่ยิงประตูได้เยอะมากที่สุดเลยนะประตูได้ของคิโรนานี่เป็นรองแค่เรอัลมาดริดกับบาร์เซโลนาเท่านั้นนะ ยิงเท่ากับแอตเลติโกมาดริดนะยิงมากกว่าเบียริวยิงมากกว่าบิลเบายิงมากกว่าเบติสโซซิดัดซะด้วยซ้ำนะสำหรับคิโรนานะศูนย์หน้าของคิโรนาใช้ได้เลยนะตอนนี้ทำประตูเป็นรองแค่บาร์ซ่ากับเรอัลมาดริดเท่านั้นเองอันนี้คือตัวเลขที่น่าแปลกใจประตูเสียก็38ประตูก็ปกติอยู่แล้วเนาะทีมระดับนี้ก็เสียค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าประตูได้นี่ถือว่าเซอร์ไพรส์เลยสำหรับคิโรนาโอ้ใกล้ๆคิโรนามีทีมอะไรอีกทีมเนี่ยเซบีย่านะเซบีย่าตอนนี้หลุดลงมาอยู่อันดับที่13เลยนะโอ้โหถ้วยยุโรปก็จะไม่ได้ไปนะ ก็อยู่ช่วงกลางๆตารางแล้วก็มีบาเลนเซียนะอยู่ใกล้โซนตกชั้นเลยตอนนี้มีแต้มเท่ากับอันดับที่18เกตาเฟ่แล้วสำหรับบาเลนเซียอดีตยักษ์ใหญ่นะตอนนี้ก็ฟอร์มไม่ค่อยดีเลยหลุดมาอยู่อันดับที่17นะทรงๆเดียวกับเลสเตอร์เลยนะอยู่แถวๆเดียวกันเลยนะอันดับที่17 18นี้เนาะอ่ะโอเคแอตเลติโกมาดริดตอนนี้อยู่ที่3นะส่วนทางฝั่งคิโรนาอยู่ที่12มาดูฟอร์ม6แมตช์หลังสุดกัน6แมตช์หลังสุดของทางฝั่งคิโรนาชนะ3แล้วก็แพ้3นะก็ไม่แพ้ก็ชนะไปเลยนะสำหรับคิโรนานัดล่าสุดที่เจอกันมาเจอกับเกตาเฟ่นะแพ้เกตาเฟ่3-2 เจอกับบิลเบานี่อัดไป3-2 เจอกับอัลเมเรียนี่ยิงไป6-2 เจอกาดิสแพ้ 2-0 เจอบาเลนเซียชนะ 1-0 เจอบาซ่าแพ้ 1-0 นะก็เรียกว่าเวลาชนะนี่ยิงได้ค่อนข้างเยอะเลยนะเจอกับทางแอตบิลเบานี่ยิงได้3นะเจอกับอัลเมเรียนี่กดไป6เลยนะ3นัดหลังสุดนี่ยิงไป11ประตูนะยิงเป็นบาซ่าเลยนะสำหรับคิโรนา3นัดหลังสุดนะคิโรนานี่คือบอล ดูจากรูปสกอร์แล้วเนี่ยน่าจะเป็นบอลแรกนะไม่แพ้ก็ชนะไปเลยนะเพราะ6แมตช์หลังสุดนี่ชนะ3แล้วก็แพ้3ส่วนทางฝั่งแอตเลติโกมาดริด6แมตช์หลังสุดนี่ก็จะว่าฟอร์มดีก็ได้นะเพราะว่า6แมตช์หลังสุดนี้ชนะ4แล้วก็เสมอ2ไม่แพ้ใครเลยนัดล่าสุดเพิ่งอัดเซบีย่ามา6-1นะก่อนหน้านั้นมีเสมอกับเรอัลมาดริด 1-1 ชนะบิลเบา 1-0 ชนะเซลตาบิโก 1-0 เสมอกับเกตาเฟ่ 1-1 แล้วก็มีชนะโอซาซูน่า1-0 ฟอร์มหลังล่าสุด6แมตช์นี้ก็เป็นทางแอตเลติโกมาดริดก็ดูดีกว่านะแต่ว่าคิโรน่าไม่กลัวนะคิโรน่าแลกแน่นอนนะดูจากสภาพการในตอนนี้แล้วเนาะแอตเลติโกมาดริด6แมตช์หลังสุดนี้ชนะ4แล้วก็เสมอ2ก็ดูดีกว่าคิโรน่าอยู่เนาะมาดูค่าเฉลี่ยประตูได้เสียกันค่าเฉลี่ยประตูได้เสียคิโรน่า26เกมยิงได้40เสีย41เนาะส่วนทางฝั่งแอตเลติโกมาดริด35เกมยิงได้53เสีย30ดูตัวเลขในประตูได้นี่ทางฝั่งคิโรน่าดีกว่าแอตเลติโกมาดริดด้วยซ้ำนะถ้าเป็นค่าเฉลี่ยเนาะในประตูเสียนี่ทางฝั่งแอตเลติโกมาดริดดีกว่านะเสียเฉลี่ยแค่ 0.86 ประตูต่อนัดเท่านั้นเองนะคิโรน่านี่พุ่งไป 1.58 ประตูเลยก็คิโรน่าดีกว่านิดๆในเกมรุกแล้วก็แอตเลติโกมาดริดดีกว่าค่อนข้างเยอะในเกมรับนะนี่คือค่าเฉลี่ยของทั้ง2ทีมเดี๋ยวไปอัปเดตตัวผู้เล่นกันเริ่มกันที่ตัวเจ็บตัวแบนก่อนตัวเจ็บตัวแบนของทางฝั่งเจ้าบ้านคิโรน่ามี4ตัวนะมีเกเบ้คูโต้แล้วก็ยาเกลเฮเรล่าแล้วก็คาเลนนะลงสนามไม่ได้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าตัวเป็นตัวจริงหรือตัวสำรองเนาะเพราะไม่ค่อยคุ้นกับคิโรน่านะไม่ค่อยได้ดูเลยนะสำหรับคิโรน่าแต่เพิ่งมาเห็นตัวเลขเมื่อกี้แหละที่การยิงได้นี่เป็นรองแค่เรอัลมาดริดกับบาร์ซ่าก็ถือว่าน่าสนใจนะสำหรับทีมนี้นะคิโรน่ามีลงไม่ได้4ตัวนะสำหรับคิโรน่าส่วนทางฝั่งแอตเลติโกมาดริดเป็นไลนิโดนะลงสนามไม่ได้แล้วก็มีเซโจเลกิลอนนะยังมีอาการบาดเจ็บอยู่นิดหน่อยนะก็ตัวเจ็บทางฝั่งคิโรน่าจะเยอะกว่าแอตเลติโกมาดริดนะเดี๋ยวไปดู11ตัวผู้เล่นที่สื่อคาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้กัน มาเริ่มทางฝั่งคิโรน่าเจ้าบ้านก่อน 4-1-4-1 นะแผนของคิโรน่านะโกเป็นกาซานิก้านะเซนเตอร์แบ็ก2ตัวเป็นเอสปิโนซากับบูเอโนทางฝั่งซ้ายเป็นควนเป้ทางฝั่งขวาเป็นมาร์ติเนสมิดฟิลด์ตัวรับใช้โรเมอูนะมิดฟิลด์ตัวรุกตรงกลางใช้กาเซียกับกาเซียนะชื่อกาเซียเหมือนกันเลย2ตัวทางฝั่งซ้ายเป็นลิเกลเม่ทางฝั่งขวาเป็นไซกานอฟนะ ข้างหน้าเป็นคัสเตลานอสศูนย์หน้าตัวเป้านะส่วนทางฝั่งแอตเลติโกมาดริดทีมเยือน 3-5-2 นะโกเป็นแยนโอบรากเหมือนเดิมเซนเตอร์แบ็ก3ตัวเป็นเฮอร์โมโซซาวิดแล้วก็คิมิเนสนะมิดฟิลด์ตรงกลางเป็นยอเรนเต้บาริออสแล้วก็โกเก้กัปตันทีมทางฝั่งซ้ายเป็นยานิกกลาสโกทางฝั่งขวาเป็นโมลิน่าตัวรุก2ตัวก็เป็นศูนย์หน้าคู่นะเป็นอองตวนกริสมันกับเมมฟิสเดปายดูจากชื่อชั้นนี่ทางฝั่งแอตเลติโกมาดริดดูดีกว่าค่อนข้างเยอะนะแต่ก็ประมาทคิโรน่าไม่ได้นะดูตัวเลขของคิโรน่าแล้วก็น่ากลัวเลยอ่ะนี่คือ11ตัวผู้เล่นที่สื่อคาดว่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้เดี๋ยวไปดูราคาของคู่นี้กัน ราคาของคู่นี้วันนี้เปิดมาให้ทางแอตเลติโกมาดริดทีมเยือนนะต่ออยู่ครึ่งลูก สกอร์สูงต่ำอยู่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง เดี๋ยวจากข้อมูลทั้งหมดที่ดูกันมาเนาะเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้ Soccer Sniper จะเลือกไปทางไหน วันนี้ Soccer Sniper เลือกไปทางเจ้าบ้านคิโรนานะ ดูจากตัวเลขของคิโรนาอันนี้ประทับใจจริงๆนะตัวเลขในเกมรุกเนาะยิงได้น้อยกว่าแค่บาร์ซ่ากับทางเรอัลมาดริดเท่านั้นเองนะก็ถือว่าผลงานในเกมรุกของคิโรนาค่อนข้างดี เกมรับก็ธรรมดานะเกมรับก็เสียอยู่แล้วแอตเลติโกมาดริดฤดูกาลนี้จะว่าดีก็ไม่ดีนะจะว่าแย่ก็ไม่แย่นะก็ผลงานก็อยู่กลางๆนะความชั่วไม่มีความดีไม่ปรากฏเนาะไม่ได้ไปลุ้นแชมป์อะไรกับเขาเลยนะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ตกรอบไปตั้งไกลแล้ว แล้วก็ทางฝั่งบอลลีกก็ตามทางอันดับ2เรอัลมาดริดอยู่ไกลตอนนี้ก็อย่างเดียวที่แอตเลติโกมาดริดจะทำได้ก็คือประคองอันดับ 3 ในลีกเนาะแล้วก็ถ้วยโคปานี่ผมไม่แน่ใจนะว่าแอตเลติโกมาดริดยังอยู่ในเส้นทางหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยหลุดแล้วทางฝั่งบอลลีกเนี่ยหลุดแล้วเนาะตอนนี้ก็เหลือแค่ประคองที่ 3 แล้วแอตเลติโกมาดริดเวลาเล่นเป็นทีมเยือนฤดูกาลนี้ยิงน้อยจริงๆนะ ไม่ชนะ 1-0 ก็เสมอ 1-1 มันก็เสมอ 2-2 อะไรประมาณเนี้ยเวลาแอตเลติโกมาดริดไปเล่นทีมเยือนนะต่างจากทางไอคิโรนานะคิโรนาเวลาเล่นในบ้านนะ3นัดหลังสุดนี่ชนะทั้งหมดเลยนะชนะอเมเรียไป 6-1 ชนะบาเลนเซียด้วยแล้วก็ชนะเซบีย่าด้วย 6 แมตช์หลังสุดที่ทางคิโรนาเล่นในบ้านเนี่ยแพ้นัดเดียวก็คือแพ้บาซ่าเนาะแล้วก็แพ้เบียดนะแพ้ 1-0 เท่านั้นเองดูจากตรงนี้ก็เรียกว่าคิโรนาเนี่ยเล่นในบ้านก็ค่อนข้างน่ากลัวเลยนะแล้วก็ทางฝั่งแอตเลติโกมาดริดเล่นเกมเยือนไม่ค่อยดีด้วยวันนี้ผมก็ชอบไปทางฝั่งคิโรนานะวันนี้ทางฝั่งทีมเยือนแอตเลติโกมาดริดต่ออยู่ครึ่งลูกผมว่าคิโรนาน่าจะยันเสมอได้เป็นอย่างน้อยเลยล่ะนะวันนี้ขอเลือกไปทางคิโรนาเจ้าบ้าน สุดท้ายนี้ผมฝากไว้หน่อยนะไลน์ส่วนตัวของผม @scsn นะมีตัวแอดด้วยนะใส่ @scsn ก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลได้หรืออยากทราบทัศนะของผมในคู่อื่นที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปนี้ก็แอดเข้ามาสอบถามกันได้เช่นเดียวกันส่วนคู่ที่เอามาพูดในคลิปเนี่ยช่วงเรียลไทม์ก่อนเตะผมก็จะอัปเดตราคาอัปเดตตัวผู้เล่นให้อีกทีเนาะว่ามีความเปลี่ยนแปลงความเคลื่อนไหวอะไรหรือเปล่าส่วนช่องทางในการติดตามผมนะมีทั้ง3แพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียเลยทั้ง Facebook ทั้ง YouTube แล้วก็ทาง TikTok นะใช้ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้หน่อยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปที่ผมทำมาฝากเป็นประจำทุกๆวันก็ฝากกันไว้หน่อยสำหรับช่อง Soccer Sniper เดี๋ยววันนี้ผมลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ